นี่นี่ปุ๊กปิ๊ก วันเนี้ยฉันอยากเป็นแมวเหมือนนายบ้างอะไม่ได้หรอก ฉันน่ะไม่ใช่แมวขอพรสักหน่อย แต่ว่า แค่ใส่ชุดแมวมันก็เป็นได้แล้วไม่ใช่หรอ แต่ว่าเอมมี่อะคิดว่าแมวอะสบายกว่าคนอีกนะ เอางี้ เอมมี่อะจะไปเปลี่ยนชุดเป็นแมวก็แล้วกันนะ เฮ้ยนุชเอ้ยเรื่องมากจังเลย แล้วทำไมต้องเป็นแมวสีแดงด้วยเล่า เป็นแมวสีขาวหรือไม่ก็สีชมพูก็พอแล้วละมั้ง ไม่เอาอ่ะเอมมี่ชอบสีแดง เดี๋ยวเอมมี่ไปชวนเพื่อนบ้านมาเล่นก่อนก็แล้วกันนะ นี่เธอ นายน่ะ เอ้ามีอะไรเหรอเอมมี่ ฉันน่ะอยากเป็นแมวอ่ะ นายก็ลองเป็นมั่งสิ เอาเอางั้นก็ได้ เอาทำไมกลายเป็นแมวเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วทำไมฉันต้องกลายเป็นแมวด้วยเล่า อืม ก็เพราะว่า ฉันน่ะไม่มีเพื่อนเล่นยังไงเล่า เฮ้ย มีปุ๊กปิ๊กคนเดียวอ่ะมันไม่พอหรอกนะ ฉันน่ะอยากได้หลายๆคนเลยอ่ะ แต่ว่าปุ๊กปิ๊ก มีแมวตัวอื่นอีกไหมอ่ะ มันก็มีอ่ะนะนุช เป็นเพื่อนฉันทั้งนั้นเลยล่ะ งั้นเหรอ งั้นเราไปหาเพื่อนนายกัน เอ้ยไม่ได้นะไม่ได้ มันคือความลับ ฉันไม่บอกหรอกนะว่าอยู่ที่ไหนน่ะ ไม่บอกก็ไม่เป็นไร เราหาเองก็ได้ เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่นา แวะซื้ออะไรหน่อยก็แล้วกันนะ นี่ไงร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ละมั้ง ไปเร็วพวกนายหิวไหมอ่ะ ก็หิวอยู่อะนะ ขอปลาทูได้เปล่าอ่ะ ร้านนี้ไม่มีปลาทูสักหน่อย มีแต่อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เอมมี่อ่านไม่ออกอ่ะ งั้นก็ซื้อไปก็แล้วกัน เอาชาเขียวไปด้วย แล้วก็โคลาอ่ะ แล้วก็อะไรดีอ่ะ ซาลาเปาไหม น่าจะกินซาลาเปากันนะ แล้วนายล่ะปุ๊กปิ๊กนายกินอะไรนะ ปลาทูต่างหากนุชเราบอกหลายรอบแล้วนะ มีปลาทูไหมอ่ะ มันไม่มีอ่ะปุ๊กปิ๊ก เอาไว้วันหลังฉันจะซื้อให้ก็แล้วกันนะ เฮ้ยบอกวันหลังวันหลังทุกอย่างเลย แต่ว่าก็ไม่เคยซื้อให้เลยอ่ะ จะร้องแล้วนะ โอ้โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้อง นี่ นายน่ะกินอะไรมั่งมา อ๋อฉันก็กินไปแล้วดินอ แต่ว่าฉันน่ะอยากให้ปุ๊กปิ๊กอะกินอะไรอะซาลาเปาไหมปุ๊กปิ๊ก ไม่เอาอะฉันบอกหลายรอบแล้วไงว่าไม่เอาจะเอาปลาทูอย่างเดียว เฮ้ยงั้นก็ได้ก็ได้ งั้นเราไปตามหาแมวกันเถอะนะปุ๊กปิ๊ก บอกมาเถอะนะว่าแมวอะอยู่ที่ไหน ไม่บอกหรอกนุชนั่นเพื่อนฉันทั้งนั้น ถ้าไปหาเขาอะเขาอายตายเลย งั้นฉันถามพี่สาวคนนี้ก็ได้ คุณพี่สาวคะ ร้านเนี้ยมีแมวอยู่หรือเปล่าคะ แมวเหรอจ๊ะ ก็มีอยู่บ้างอะนะ อยู่บนหลังคาละจ้า บนหลังคาเลยเหรอ หุยขอบคุณมากเลยนะคะพี่สาว ไม่เป็นไรจ้า เฮ้ยตรงนั้นไง ตรงนั้นน่ะแมวสีขาวนี่นะปุ๊กปิ๊กนั่นใช่เพื่อนนายไหมอ่ะ ก็ใช่นะสิแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะนั่นเพื่อนฉันนะเขาอายนะเขากำลังอาบแดดอยู่ เฮ้ยไม่ต้องอายหรอกลงมาเร็วเข้าเมียว เฮ้ยตอนเนี้ยฉันน่ะอยากเห็นแมวตัวอื่นแล้วล่ะเอ้านี่นายวิ่งไปไหนมาเนี่ยเดี๋ยวก็โดนรถชนหรอกนั่นไงรถมาพอดีเลยอะระวังตัวด้วยล่ะ มาเร็วมาเร็วรีบตามมาเร็วเข้า เฮ้ยต้องระวังรถด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถเยอะมากเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วปุ๊กปิ๊กฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะแมวตัวอื่นน่ะอยู่ที่ไหน เฮ้ยไม่บอกหรอกนุชหาเอาเองมั่งสิ งั้นก็ได้งั้นฉันขอถามคำอื่นหน่อยก็แล้วกันนะมีอะไรอ่ะเพื่อนของนายเนี่ยชื่ออะไรบ้างอ่ะ อ๋อแมวที่เธอจูงมืออยู่น่ะเขาชื่อกีกี้กีกี้เหรออุ้ยเฮ้ยเจ้ากีกี้กระโดดได้ด้วยอ่ะมันจูงมือฉันไปไหนแล้วเนี่ย มันพาฉันไปไหนอ่ะเมียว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  เฮ้ยเดี๋ยวนะมันพูดได้ด้วยเหรอแล้วมันบอกว่าอะไรอ่ะเพื่อนของเขาอ่ะอยู่ข้างหลังเฮ้ยงั้นเหรอ ใช่จริงๆด้วยเจ้ากีกี้อ่ะเก่งกว่านายอีกนะเนี่ย เฮ้ยชมฉันบ้างสินุช ก็นายไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นาฉันถามหลายคำแล้วนะนายก็ไม่ตอบเรื่องแมวอ่ะ ฉันถามกีกี้ก็ได้ งั้นนายก็ช่วยแปลให้หน่อยก็แล้วกันนะ เฮ้ยเอางั้นก็ได้นุช เอาล่ะเจ้ากีกี้แมวตัวอื่นอยู่ไหนกันหรอ เมียวเมียว มันบอกว่าอะไรอะปุ๊กปิ๊ก มันบอกว่าให้หาเอาเองไงเล่า เฮ้ยทำไมแมวอะเหมือนนายทุกตัวเลยอะแต่ว่าขนอะมันสวยกว่านายอีกนะ เฮ้ยชมแมวตัวอื่นอยู่ได้ชมฉันมั่งสิเอ้ยเดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊ก ฉันเห็น เห็น แมวสีเขียวล่ะนี่ปุ๊กปิ๊กนั่นเพื่อนนายหรือเปล่าล่ะไม่ใช่สักหน่อยนะมันมนุษย์ มนุษย์เหรอ เรียกว่าคนต่างหากเธอชื่ออะไรเหรอ อ๋อ ฉันชื่อว่ายากุตะ ยากุตะเหรอ เฮ้ยน่ารักจังเลยนะ เฮ้ยมาเร็วมาเร็วนี่เธอช่วยฉันตามหาแมวหน่อยสิเอาได้เลย นี่เขาบอกว่าได้ด้วยอะปุ๊กปิ๊กนายก็ช่วยฉันด้วยนะไม่เอาหรอก เฮ้ยงั้นฉันหาเองก็ได้ เฮ้ยตรงนี้เอ้ยเพื่อนๆหลบหน่อยสิ ตรงนี้ไม่น่ามีนะเนี่ยแมวอ่ะน่าจะกดปุ่มไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กเพื่อนนายมีกี่คนกันแน่เนี่ย ก็หลายคนนั่นแหละไม่ได้มีแต่สีขาวสักหน่อยมีสีชมพูก็มีนะ สีชมพูเหรอ หุยนายนี่มีเพื่อนเยอะจังเลยนะ งั้นฉันลองไปหาบ้านนายก็แล้วกันนะแมวสีฟ้า เอ้าไปหาบ้านฉันทำไมอ่ะฉันไม่มีแมวสักหน่อย เฮ้ยลองหาดูเถอะนะเฮ้ย ฉันเห็น ทุกคนฉันเห็น แมวกำลังเต้นอยู่อ่ะดูดิ ดักเด็ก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 พวกเรามาเต้นกันดักเด็ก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 เฮ้ยดูดิน่ารักอ่ะอยากเก็บไปเลี้ยงสักตัวจัง แต่ว่า ตอนเนี้ยทุกคนหิวไหมอ่ะหิวก็จะตายอยู่แล้วช่วยซื้ออะไรให้เราหน่อยสิ งั้นก็ได้งั้นก็ได้เอากินอันนี้ไปก็แล้วกันนะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะทาโกยากิเออทาโกยากิ มาเร็วมากินทาโกยากิกันวันเนี้ยฉันจะซื้อให้พวกนายทุกคนเอง อะไรนะทาโกยากิงั้นเหรอของโปรดของพวกเราเลยนี่ปุ๊กปิ๊กถ้านายมีเพื่อนแบบเนี้ยก็พามาเลยเยอะเลยนะเอิมคือว่า อันเนี้ยเอมมี่นะเขาใจดีมากเลยนะปุ๊กปิ๊กนายชมฉันเกินไปไหม เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเฮ้ยเปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลยนะ งั้นฉันให้นายก็แล้วกันนะอ่ะทาโกยากิ เอาล่ะกินกันไหมอ่ะ ถ้านายเอาไปแล้วล่ะก็ฉันขอกินมั่งก็แล้วกันนะ นี่เลยทาโกยากิงามงามงามอร่อยจังเลยอ่ะดูสิ นี่พวกเรามาเต้นกันไหมอ่ะเต้นเหรออู้ แมวสีขาวนะชอบเต้น ชึบชึบอะชึบโอ้โหดูสิท่าเต้นของพวกเราเจ๋งไหมล่ะเอ้าปุ๊กปิ๊กออกมายืนข้างหน้าสิปกตินายอ่ะจะเป็นผู้นำทีมไม่ใช่หรอ มันก็จริงอะนะแต่เขาวางฉันหมดแล้วอ่ะช่วยฉันออกไปทีสิไม่หรอกฉันไม่ช่วยนายหรอกนะนายอ่ะจะต้องออกมาเอง งั้นพวกเรามาเต้นกันเถอะ